สวัสดีครับทุกคน เปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับผมแบบเปลี่ยน mood นะเอาละครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket ผมอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้หลังๆมาเนี้ยผมเห็นนะนักรีวิวเวอร์แบบว่านักรีวิวหนังรีวิวซีรีส์ต่างๆ ทุกคนคือแบบเขาก็จะจับเทรนด์กันนะนะว่าแบบเออรีวิวหนังใหม่ๆซีรีส์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ทำเหมือนกันแต่ว่าแบบผมรู้สึกว่าเออเขาทำกันเยอะแล้วว่าขอสวนกระแสเลยแล้วกันนะมารีวิว หนังหรือซีรีส์ที่แบบว่าโบราณโบราณอะไรเงี้ย ไม่ได้โบราณขนาดนั้นแต่ก็เก่าแล้วอะไรอย่างงี้เช่นเรื่องนี้เป็นต้นนะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคือ Music and Lyrics นะทุกคนเป็นหนึ่งในแบบ เอ้ยหนึ่งในหนังที่ผมชอบมากเลยนะแบบกับเพลงแบบ Way Back into Love นะทุกคนเคยได้ยินไหมเนาะแบบอืมเพราะมากผมดูแล้วแบบมันเป็นหนังแบบ ก็เป็น comedy romance comedy rom-com อะไรอย่างงี้ทุกคนที่แบบสบายๆแล้วก็แบบมีการแต่งพงแต่งเพลงด้วยซึ่งแบบดีมากๆเลยหนังเรื่องนี้ก็นานแล้วเหมือนกันนะทุกคนก็หลายเออก็จะสิบปีแล้วล่ะนานแล้วนะนานมากๆแล้วโอ้ย ก็สนุกทุกคนอยากให้ทุกคนดูไม่รู้ว่าใครไปดูมาหรือยังหรือว่าเคยดูไหมถ้าเกิดยังไม่เคยดูอ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบหนังแนว rom-com อะไรอย่างเงี้ยทุกคนไปดูกันนะอืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนนะว่าแบบชอบไหมไปดูหรือยังนะดูแล้วแล้วชอบไหมหรือยังไงมาคอมเมนต์กันได้ทุกคนนะอยากจะแบบว่า อยากจะรู้จากทุกคนเลยแล้วก็อยากจะรู้ว่าแบบเอ้ยชอบเหมือนกันไหมอะไรอย่างงี้สำหรับหนังแนว rom-com ในเรื่อง Music and Lyrics นะทุกคนรวมไปถึงแบบอ๋อเพลง Way Back into Love อะไรอย่างงี้แล้วก็ตัวพระเอกนางเอกเขาก็เป็นดาราดังอยู่แล้วนะของวงการฮอลลีวูดทุกคนซึ่งผมอ่ะชอบนางเอกเป็นพิเศษเพราะว่าแบบติดตามผลงานเขามาหลายหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างงี้ทุกคนเขาก็น่ารักดีเขาน่ารักดีเออก็ลองดูกันนะทุกคนนะว่าแบบสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะเห็นทุกคนแบบว่าทำตามแบบทำแบบหนังใหม่ๆซีรีส์ใหม่ๆเนี่ยผมก็เลยแบบอืม เอาเก่าๆมาบ้างดีกว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วหนังซีรีส์เก่าๆที่แบบ เอาเป็นว่าแบบเหมือนย้อนยุคย้อนเวลาแล้วกันทุกคนนะเพราะแบบ ในยุคนั้นมันยังไม่มี TikTok ไงอืมแล้วผมแบบมาทางสายแบบ TikToker อะไรเงี้ยทุกคนก็เลยแบบว่าเออมาย้อนวัยกันดีกว่าย้อนแบบช่วงเวลาของหนังเก่าๆกันดีกว่าว่าแบบ หนังเก่าๆซีรีส์เก่าๆมีอะไรน่าดูบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเนาะเผื่อว่าใครแบบเอ้ยเบื่อแล้วขี้เกียจตามอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอยากตามอะไรเก่าๆบ้างอยากดูอะไรเก่าๆบ้างที่แบบอืมเพราะหนังเก่าๆก็เนื้อเรื่องก็ปังเป๊ะเยอะนะทุกคนไม่ได้แบบ เออหนังสมัยนี้มันก็บางทีมันก็มีอาจจะแบบ rom-com ก็ค่อนข้างน่าเบื่อก็มีเนาะแต่ว่าหนังเก่าๆคือแบบเฮ้ยคุณภาพอะไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงเพลงมุมกล้อง บทบาทหรือว่าแบบ อ่า นักแสดงเองก็เก่งมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ทุกคนเอาล่ะครับผมถ้าใครไปดูมาแล้วอะ Music and Lyrics เนี่ยมาบอกกันด้วยนะว่าชอบไหมไม่ชอบหรือว่าไม่ชอบหรือว่าอะไรยังไง มาคอมเมนต์บอกกันได้ทุกคนนะ บ๊ายบาย